ย้ายมาอยู่นี่เลย
ค่ะ
นั่งรื้อหมด นั่งก็ทำใหม่หรือว่าเขารื้อขายที่
ตรงนั้นเขาจะทุบ
ทุบทิ้งแล้วทำอะไร
ทำเป็นที่จอดรถมั้ง
อ๋อ เจ้าของเดียวกันนะ
เจ้าของเดียวกันค่ะ
คนมีตังค์เนี่ย พระเจ้า คนก็มีตังค์ และค่าเช่าเท่ากันไหม
พ่อกันค่ะ
อันนี้ ก็คิดเหมือนกัน อ๋อก็ยังดี ไม่ใช่ย้ายตรงนู้นมาแพงกว่าตรงนี้ก็ตาย
อืม
<laughs> แพงกว่าโน้นก็ไม่ไหว
ไม่เหมือนตรงที่ว่าตรงนู้นมีห้องน้ำในตัวแต่ตรงนี้มันไม่มี
อ่าดังนั้น มัน แล้วไปเข้าห้องน้ำไหน
ห้องน้ำมีอยู่ด้านโน้น
อ๋อห้องรวมเหรอ นั่นมันเป็นสัดส่วนอย่างว่าเนอะ ขับเพชรบูรณ์ต้องมาละ
ค่ะ
ไปเพชรบูรณ์ต้องมา
เก้า
ที่แพงไหมแถวโน้นพี่ อยู่อำเภออะไรนะของไผ่อะ
ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้
อยากจะถูกหวยเป็นเงินไปซื้อที่จังหวัดสักที่ เบื่อกรุงเทพก็ไม่ไหวเช่าห้องเขาอยู่มันเลย
น่าเบื่อเนาะเหนื่อยใจ
อืม ใช่
แต่ช่วงโควิดเราก็ไปอยู่บ้านชุ่มใจเลยนะ
อ๋อพี่กลับไปอยู่บ้านมา
ใช่
ผมไป
เดือนกว่าเลย
ไม่ได้เลยแงกอยู่กรุงเทพอะ
<laughs>
4 เดือน อันนี้ก็เวลามันผมทำเกี่ยวกับดนตรีไง
อ๋อ
เวลามันหมดงานหมดโควิดเจ้าภาพก็ไม่มีงานไม่มีตังค์จ้างเราละเข้าพรรษาก็มันไม่มีงานบวชงานอะไรมันหมด
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเนาะ
มันไม่มี
สถานการณ์เนาะ
มันเป็นผลพวงกันหมด
ใช่
ปลดล็อกจริงแต่คนเขาไม่มีตังค์จัดงานเนี่ยจะทำไง
คนตกงานกันเยอะ
อ๋อก็เลยบวชซะเลย ติว่าติดโควิดอีก3 เดือน
เอ๊ะ ตำรวจได้บุญนะ
กลับก็ตั้งใจไว้ไงว่า ก็มันเดินไม่ได้เลยไงเจออะไรก็ บนหมดเงี้ยอยากค่อยๆเดินได้
บนแล้วก็ต้องจำด้วย
ก็จำไม่ได้จุดธูปกลางแจ้งไปละ
อ๋อ
เคยจดไว้ในหนังสือน้ำมันท่วมหมดไงพี่
อ๋อ
ก็เลยเมื่อวันก่อนไปไหว้พระจุดธูปกลางแจ้งอะโล่งละ
สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้บนไว้เนาะ
อ่า ใช่นึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี
อืม
ให้มาร่วม ได้รับส่วนกุศล ถือเป็นโทษเป็นอะไรเลย ตัดให้มันขาดจากกันก็ ให้คำ ตามคำสัญญาแล้ว ว่าจะหลายปีแล้วไงมันก็ไม่ได้จะจริง
โอ้อยู่มาได้น้องไม่เป็นอะไรเลยเลย
อาศัยช่วงนี้มาล่าสุดนี่ไงหัวไปกระแทก พวงมาลัยรถ
เหรอ
นอนโรงพยาบาลทั้ง2 คืน
จริงๆอ่ะมันเขาจะไม่ทิ้งให้นานขนาดนี้
ใช่ตอนนี้มันเดินไม่ได้ไงพี่เรากลัวว่าเราบิณฑบาตแล้วมันเดินไกลไม่ได้ไงนี่ยังเดินไกลไม่ได้เลยพี่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ว่าอาศัย
ที่ว่ารถนั่นนะนะ
ครับอาศัยว่าเดี๋ยวเดิน เดินใกล้ๆวัดแล้วก็เป็นพิธีพอ
เอาไปอยู่วัดไหน
เนี่ยวัดแถวตลิ่งชันเนี่ย วัดประดู่
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายบวชตอนบ่ายครับสาธุ
โมทนาสา วันนี้ก็ได้ทำบุญหล่อพระกับเขาไป
แล้วโอ้ดีจังเลย
อยู่แต่กับร้านไม่ค่อยได้ไปไหนก็อาศัยแจมเข้าไป
นี่ไป แต่เช้าเพราะเช้า ไปไอ้นั่นเขาไง
อืม
สมัครไปช่อง7เขาไว้โดนเพลง
เหรอ
สมัครแต่โควิดนั่นแหละไม่มีงานไงก็เลยว่าไม่มีรายได้เลย
สมคิ้วนะ สมคิ้วนะ
เขาเพิ่งเรียกตัวมาไงก็เลยนัดไปอัดเทปมาเมื่อเช้าเนี่ยเทปแรกเลยเนี่ยเสร็จผมกลับมาเนี่ย
อะไร
รายการดวลเพลงดังไงสมัครตั้งแต่โควิดเนี่ยมันไม่มีงานไงเราก็หาเงินหารายได้ตรงไหน
ดวลเพลงดัง
ใช่ช่อง7
เราไปอัด
ไปอัดเมื่อกี้เนี่ยเสร็จแล้ว
รายการเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วผมกลับมาเนี่ยเทปแรกไง
แล้วจะออกอากาศวันไหนอะ
ไม่รู้ออกวันไหน ก็สมัครไว้ตั้งแต่โควิดอ่ะ3-4 เดือนมันก็เลื่อนมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมบอกจะบวชแล้วนะ
อืม
มันบอกงานอัดก่อนก่อนบวช
อัดก่อน
อัดก่อนเพราะว่า ไปตั้งแต่6 โมงเช้า
อืม
นี่ขนาดเทปแรกนะถ้าเทปอัดเทป4เทป5โอ้นู่นนะเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้โห
นี่โชคดีเลยมีเวลามาเตรียมตัวเนี่ยจะตัดผมตั้งนานแล้วก็เดี๋ยวไปออกทีวีแล้วไปโกนผมก็น่าเกลียดก็เลยกักไว้ก่อนโอ้ลง
เออ พักแล้วเสร็จแล้วค่อยไปโกนเนาะ
ดีพอดี ใช่โชคดีได้เทปแรกไงก็เลยจบไปเลย
อืม
หัวเบี้ยวดีอายเขาจังเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> แม่ให้กินนมมานอนตะแคง คนเลยรู้เลยผมเบี้ยว <laughs> เป็นเต้าหลินไปเลย <laughs> โอเค
เรียบร้อยค่ะ อันนี้ทำบุญด้วยนะไม่คิดตังค์นะ
ไม่เป็นไรพี่ โอ้โอเค
ทำบุญด้วยสาธุสาธุ
โมทนาสาธุครับสาธุสาธุให้ไป
จ้ะ